โอ้ทะเลแสนงาม เมื่อกี้เราก็ได้ซ้อมร้องไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้เอาจริงแล้วนะครับพร้อมๆกันทุกคน สาม สี่
โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงาม มีความสดใส สดใส สดใส มองเห็นเรือใบ เรือใบ เรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ทะเล ทะเล ว่ายน้ำเห็นปู เห็นปู เห็นปู ดูสิดูหมูป่า หมูป่า หมูป่า กุ้งหอยนานา นานา นานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล แสนงาม แสนงาม
ฟ้าสีครามสดใส
สดใส สดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบ เรือใบ
อะไรอยู่ใน
ทะเล ทะเล
หาดทรายงามเห็น
เห็นปู เห็นปู ดูสิดูหมูป่า หมูป่า หมูป่า กุ้งหอยนานา นานา อยู่ในท้องทะเล ทะเล ทะเล
ขออีกรอบเร็วขึ้น
โอ้ทะเล
ขอเร็วกว่าเมื่อกี้นะครับ อ่ะ สาม สี่
โอ้ทะเลแสนงาม แสนงาม ฟ้าสีครามสดใส สดใส สดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบ เรือใบ
อะไรอยู่ในทะเล
ทะเล
หาดทรายงามเห็น
ปู เห็นปู เห็นปู ดูสิดูหมูป่า หมูป่า หมูป่า กุ้งหอยนานา นานา นานา อยู่ในท้องทะเล
เร็วขึ้น เดี๋ยวเงียบก่อน เอางี้ เดี๋ยวขอรอบสุดท้ายนะ เร็วกว่าเดิมอีกนะ เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะครับ เอาฟังก่อน รอบแรกปกตินะฮะ รอบหลังเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะฮะ โอเค นะครับ แป๊บเดียวนะครับ สาม สี่ เอาปกติก่อน หาดทรายงามเห็นปู อยู่ที่ดูหมูป่า เร็วขึ้น อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเล โอเค ปรบมือ ปรบมือ นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราจะเรียน นะครับเพลงนี้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราจะเรียน
เหมือนวรรณยุกต์
อ่ะคิดว่าเรื่องอะไร เมื่อกี้สังเกตนะครับ ตรงคำว่าคำลงท้ายสองพยางค์แรกนะครับครูให้ซ้ำใช่ไหมแต่ไม่ซ้ำธรรมดามันจะมีเสียงที่ต่างกันไหม
โอทะเล
อ่ะโอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามเห็นไหมงามงามงาม อะไรต่างกันอะไรต่างกัน เสียงวรรณยุกต์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง วรรณยุกต์นะครับเคยเรียนมาแล้วไหมตอนป .1 ป .2 ป .3 เรียนมาหรือยัง เรียนมาแล้วนะครับวรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่เสียงกี่รูปทราบไหมครับ
ห้าเสียงสี่รูป
ห้าเสียงสี่รูปใครตอบห้าเสียงสี่รูปยกมือ เฮ้ยเก่ง อ่ะปรบมือให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเรียนแล้วเก่งจบไม่ต้องเรียนแล้วเก่งแล้ว อ่ะ เรามาทบทวนกันอีกทีนะฮะไหนๆก็รู้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปเอากระเป๋านะครับแป๊บนึงค่อยไปเอากระเป๋าค่อยสมุดนะครับฟังครูก่อนนะครับ ตั้งใจฟัง อ่ะ มีห้าเสียงมีเสียงอะไรบ้าง
สามัญเอกโทตรีจัตวา
สามัญเอกโทตรีจัตวาห้าเสียงนะครับ ห้าเสียงสี่รูปมีรูปอะไรรูปมีรูปอะไร
เอกโทตรีจัตวา
อ่ะเอกโทตรีจัตวา นะครับ รูป ได้แก่ อ่ะมีเอกมีอะไร โท มีอะไร ตรีมีอะไร จัตวานะเสียงมีห้าเสียงได้แก่เสียงอะไรบ้าง
สามัญเอกโทตรีจัตวา
สามัญ เอก โท ตรี จัตวา อ่ะรูปจำเป็นต้องตรงกับเสียงไหมครับ อ่ะอย่างคำว่าเอาคำว่าอะไรดีชื่อใครสักคนในห้องนี้ เอาชื่อใครมาเจมส์เจมส์ เจมส์ตัวอะไรกันนะ เจมส์ อ่ะคำว่าเจมส์เนี่ย เสียงวรรณยุกต์อะไร
สามัญ
สามัญมีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่ กล้อง กล้องรูปวรรณยุกต์อะไร รูปวรรณยุกต์โทเสียงวรรณยุกต์อะไร เสียงวรรณยุกต์อะไร อ่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงวรรณยุกต์อะไรเราจะรู้ได้ยังไง ต้องอะไรต้องเขาเรียกว่าต้องอะไรต้องผัน วรรณยุกต์นะฮะงั้นเรามาผัน นะครับใช้นิ้วให้เป็นประโยชน์ครับ วรรณยุกต์มีกี่เสียงนะ ห้าเสียงนิ้วเรามีกี่นิ้ว พอดีกันไหม เราจะกำหนดให้นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญ สามัญเอกโทตรีจัตวานะครับเวลาผันไงกองกองก้องกองกองเสียงอะไร ก้องเสียงอะไรกองกองก้องกองกองอ่ะอันนี้เสียงอะไร ก้องก็เสียงโทถูกต้องเจมอะไรเจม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  เสียงอะไรเจม ชื่อครัว
เบล เบล เบลเบล
เสียงอะไรชื่อครูเสียงอะไร เสียงสามัญชินจัง ชินจังจะเอาชินหรือเอาจัง
เอาชินค่ะ
ชินเอาชินเสียงอะไรชิน
ชิน
ชิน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  อ่ะชินเสียงสามัญมีรูปไหม
ไม่
ไม่มี ใครว่าเอาที่แปลกๆหน่อยแปลกๆหน่อยชื่อใครแปลกๆบ้าง จันก็สามัญไบโอก็สามัญ เฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สมีรูปวรรณยุกต์ไหม เฟิร์ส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 เสียงไง เฟิร์ส ตัวรายการ แบบนี้ใช่ไหม มีรูปวรรณยุกต์ไหม ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะฮะเอาใหม่ เขียนไม่สวยเอาใหม่เดี๋ยวนักเรียนเอาไปลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับปกติครูลายมือสวยมาก ปกติครูลายมือสวยมาก เฟิร์ส เฟิร์สไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เสียงอะไร เสียงอะไรนะ อ่ะเรามาผันกันว่าใช่หรือเปล่าเฟิร์ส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  เสียงอะไร เสียงตรีนิ้วนางคือเสียงตรีเอาชื่อแปลกๆบิวตี้ตี้อ่ะตี้ ตีตี ตี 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 เสียงอะไรบิวตี้ตี้ตี้โอ้นะครับ ใครอีกอะท่านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการผันวรรณยุกต์เนี่ยยากไหม ไม่ยากแต่คุณจะบอกว่า มีเพียงแค่หมู่เดียวที่เราสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียง เอาฟังครูก่อนฟังครูก่อน มีเพียงหมู่เดียวที่เราสามารถผันได้ครบ5เสียงคือหมู่อะไร
อักษรกลาง
อักษรกลางเช่นมีตัวอะไรบ้างอักษรกลาง
กอไก่จอจาน
ใครตอบครูโดยไม่ต้องดูได้ป่ะ มีตัวอะไรบ้าง
กอไก่จอจานดอชดาตอประตักดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่าง
นะครับที่เราต้องจำกันว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนป่าโอ่ง9ตัวนะฮะอักษรกลาง อักษรกลางคำเป็นนะครับเราสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงเช่นคำว่าอะไรกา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  ลุกเดี๋ยวเราจะไปว่าเรื่องคำเป็นคำตายนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่า หมู่เดียวเท่านั้นที่สามารถผันได้ครบ5เสียงคือ อักษรกลางนะครับ แต่ถ้าเขาถามว่าอักษรกลางหมู่ไหนอักษรกลางพวกไหนเราต้องบอกว่าอักษรกลางคำเป็นที่สามารถผันได้ครบ5เสียงนะครับ แต่ถ้าอักษรกลางคำตายเนี่ยเราจะผันได้แค่4เสียงนะครับ จำไว้ทุกพยัญชนะสี่ตัวในภาษาไทยเนี่ยมีแค่อักษรกลางคำเป็นเท่านั้นที่สามารถผันเสียงได้ครบ5เสียง นะครับ คือมีตั้งแต่เสียงสามัญจนถึงเสียงอะไร จัตวานะครับ เช่น บา บา บ้า บา บาเนี่ยบอใบไม้ไม่ คำเป็นนะครับอักษรกลางคำเป็นบ้านบ้านเป็นคำเป็นหรือคำตายอ่ะบ้าน อ่ะบานก่อนเอาบานเนี่ย บานเป็น เอาก่อนแป๊บนึงนะครับ บานนะครับเป็นพยัญชนะหมู่ไหนคำอักษรสูงอักษรกลางหรืออักษรต่ำ
อักษรกลาง
อักษรกลางคำเป็นหรือคำตาย
คำเป็น
คำเป็นนะครับอ่านว่า บานถ้าเราจะผันเสียงไล่ไปผันยังไง อ่ะโอเคเก่งมากนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดสุดยอด อ่ะ